ศูนย์ราชการสะดวกสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ ตั้งอยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้า เข้าถึงง่ายด้วยระบบการขนส่งสาธารณะและรถส่วนตัว เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น. ถึง 17:30 น.โดยมีการจัดเจ้าหน้าที่เพื่อให้บริการในช่วงพักเที่ยง สถานที่ให้บริการกว้างขวาง เข้าถึงง่าย มีป้ายบอกทิศทางชัดเจน ตอบสนองความต้องการของประชาชนทั่วไป รวมถึงลูกค้ากลุ่มพิเศษ อาทิ ผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และสถานที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ รวมถึงการกำหนดพื้นที่สูบบุหรี่อย่างชัดเจน งานบริการประกอบไปด้วย งานอนุญาตทางนิวเคลียร์และรังสี งานสอบเทียบเครื่องวัดรังสี งานอนุญาตเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยทางรังสี ซึ่งเริ่มตั้งแต่การทดสอบความรู้ความสามารถ โดยการจัดสอบในรูปแบบ computer base ณส่วนกลางและส่วนภูมิภาค การสอบในรูปแบบออนไลน์ ไปจนถึงการอบรมเพื่อต่ออายุใบอนุญาตแบบออนไลน์ งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐ และงานรับเรื่องราวร้องทุกข์ ในปี 2566 ให้บริการลูกค้ารวมทั้งสิ้นกว่า 3,100 ราย ในการออกแบบการให้บริการ เรามุ่งเน้นผู้รับบริการเป็นสำคัญ เพื่อนำไปประกอบการปรับปรุงกระบวนการทำงานใหม่อย่างเป็นระบบ แต่อย่างไรก็ตาม จะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของผู้ใช้ ประชาชน และสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ขององค์กร โดยมีการสำรวจความพึงพอใจ ความต้องการ และความคาดหวังของผู้รับบริการผ่าน Google Form จัดกิจกรรม Morning Talk เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แชร์ประสบการณ์ ปัญหาและอุปสรรคระหว่างการปฏิบัติงาน เพื่อหาแนวทางแก้ไข และลดความผิดพลาด หรือเรื่องร้องเรียนซ้ำเกี่ยวกับการให้บริการ มีระบบติดตามปัญหาที่เกิดจากการให้บริการได้แก่ ระบบแจ้งความพึงพอใจ ระบบการจัดการเรื่องร้องเรียน OAP Chat และ Line Official เพื่อแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการได้อย่างทันท่วงที นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการให้บริการ ปรับปรุงกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวก ลดระยะเวลาและค่าใช้จ่าย อาทิ การพัฒนาระบบจองคิวออนไลน์ เพื่อนัดหมายวันและเวลาก่อนเข้ารับการสอบเทียบเครื่องวัดรังสี การพัฒนาระบบขอใบอนุญาต และงานบริการใบอนุญาตเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยทางรังสี เพื่อการสมัครทดสอบ การยื่น การต่ออายุใบอนุญาต และการสืบค้นสถานะผ่านระบบออนไลน์ โดยสามารถติดตามสถานะได้แบบเรียลไทม์ การแจ้งยืนยันการรับคำขอใบอนุญาตผ่านอีเมล การพัฒนาระบบรับเรื่องร้องเรียนออนไลน์ สามารถติดตามสถานะได้แบบเรียลไทม์ โดยที่ผ่านมาสามารถแก้ไขปัญหาจนเป็นที่ยุติได้ 100% โดยไม่มีข้อร้องเรียนซ้ำ การพัฒนาระบบเชื่อมโยงบูรณาการในใบอนุญาตส่ง หรือพาวัตถุอันตราย หรือสัตว์ไปกับอากาศยานผ่านระบบ NSW การเฝ้าระวังภัยทางนิวเคลียร์และรังสี และการตอบสนองเหตุฉุกเฉินทางนิวเคลียร์และรังสี เพิ่มช่องทางการติดต่อผ่าน LINE Official ทำให้ผู้รับบริการเข้าถึงการให้คำปรึกษา และได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว พร้อมเผยแพร่ช่องทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับประชาชนติดต่อราชการ บนเว็บไซต์ info.go.th นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงแผนบริหารความต่อเนื่องในภาวะวิกฤตเป็นประจำทุกปี และได้มีการนำมาใช้จริงในช่วงโควิด -19 โดยมีการเผยแพร่ผ่านทางช่องทางออนไลน์ของปส.มีการวิเคราะห์ประเมินความต้องการด้านกำลังคน การจัดสรรบุคลากรที่เหมาะสม พัฒนาศักยภาพและทักษะการให้บริการ เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถสื่อสารและช่วยเหลือผู้รับบริการด้วยไมตรีจิต ส่งผลให้ความพึงพอใจของผู้รับบริการ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 อยู่ในระดับดีมาก และมีการมอบประกาศนียบัตรให้แก่เจ้าหน้าที่ Service Mind ยอดเยี่ยม เพื่อเป็นต้นแบบที่ดีให้กับเจ้าหน้าที่คนอื่น ๆ และในปี 2566 ปส.ได้รับรางวัลสำเภานาวาทอง ซึ่งเป็นรางวัลสุดยอดหน่วยงานรัฐด้านการอำนวยความสะดวกภาคธุรกิจ และได้รับการประเมินความเสี่ยงทุจริตระดับ Excellent นอกจากนี้เพื่อเป็นการสร้างความผูกพันและสร้างความตระหนักด้านความปลอดภัย ปส.ได้จัดรางวัลเชิงคุณภาพมาตรฐานครบถ้วน มอบให้กับหน่วยงานที่มีความโดดเด่นด้านความปลอดภัย ปส.มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการให้บริการ และยกระดับคุณภาพการกำกับดูแล ให้เกิดความปลอดภัยต่อผู้ใช้ ประชาชน และสิ่งแวดล้อม ศูนย์ราชการสะดวก สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ ยินดีให้บริการ